บ่ได้มายกเป็นเดือนพี่น้องนะคลองมอญ หักเลยนะครับ แล้วก็ไม้ นี่ก็หัก ไม้โตกากบาทพี่น้อง หักครับนี่ สวัสดีครับผม ครรคิต คนภูเวียงครับพี่น้อง มาหายกยอพี่น้อง แล้วมาเบิ่งไม้พร้อม บ่ได้มายกโดนแล้วครับเนี่ย คลองมอญครับ คลองมอญ หมายเก่าแล้วครับเนี่ย ช่วงยามแลงพี่น้อง เลิกงาน เลิกงานก็เลยแวะมาเบิ่ง มาเบิ่งไม้ มาเบิ่งไม้เบิ่งน้ำพี่น้อง นี่ครับ น้ำสีออกเขียวเลยครับ เขียวมรกตพี่น้อง แล้วมื้อแลงนี่คาดว่าสิปล่อยน้ำพี่น้อง คาดว่าสิปล่อยน้ำ อันนี้น้ำเก่าครับเนี่ย มาเบิ่งไม้พี่น้อง ตอนยอก็ลงไปแล้วล่ะครับ ไม้หักพี่น้อง กากบาทก็หัก ก็เลยเอากากบาทของพรานกึมพี่น้องมาใส่ เดี๋ยวพรานกึมก็ตามมา นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ยามมื้อแลง ช่วงเวลา 4 โมงกว่าพี่น้อง ยังแดดอยู่ครับ กากบาทนี่ครับ เหล็กพี่น้อง เหล็กตัวนี้ บ่ได้มายกเป็นเดือนพี่น้องนะ คลองมอญ หักเลยนะครับ แล้วก็ไม้ ไม้นี่ก็หัก ไม้โตกากบาทพี่น้อง หักครับนี่ ก็เลยเอาชุดของพรานสายาโนนสังกับพรานกึมมาใส่ รอพรานกึมพี่น้อง เดี๋ยวพรานกึมจะมาแต่งยอ นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง 4 โมง ตามคลองธรรมชาติ คลองมอญพี่น้อง นะครับผม เวลาช่วง 4 โมงครับ ตามคลองธรรมชาติ แดดก็ลงแล้วครับนะ บ่ได้มาเป็นเดือนพี่น้อง ทางเขาแต่ก่อนนี่ก็ฮกเบิดแล้วครับนะ เขาไปในป่านะครับนะ ยกไปสักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง ปลาบ่ค่อยแล่น น้ำก็ออกสีเขียวแหน่จักหน่อย เขียวมรกตแล้วพี่น้องเนี่ย มื้อแลงนี่ก็คิดว่าเขาเจ้าสิปล่อยน้ำช่วงดึกๆ ไปแล้ว พู้นแหละครับ ตัวเงินตัวทองแล่นไกลนะครับ พรานกึมก็มาพอดีเลย <laughs> แก้เอา บ่มีดอกปลา ปลาบ่ได้ก็สิถ่ายวิวบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้อง ตามคลองตามหนองธรรมชาติ เบิ่งไม้พันกึมพี่น้อง ไม้ลำละ45 บาทครับไม้ลำเดียวเลย40 บาทบ่
บาทลำหนึ่งหาลำ ลำหนึ่งไว้แต่เสริม
นี่ครับไม้ลำเดียว ยังงามเลยครับ ใส่ย่อหน้าโน่ จักศอกวะนี่ มัน12 ศอกได้สบายเลยบ่
บ่สิ2 ศอกบ่ได้
10 ศอกบ่ หน้าโน่
แต่12ยังกลางบ่ได้อยู่12 ศอกมันจะบ่ตายดินะ12 ศอกยังกลาง12 ยังกลางบ่
นี่ครับ
ได้มันแข็งหลาย
ไม้พันกึม มาแต่งใหม่ครับแต่งใหม่ รอวันอาทิตย์ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง แดดก็ตะเว้นก็ค่อยลงแล้วครับตอนนี้ ตะเว้นก็ค่อยลง ตกหมู่บ้านนี่ก็โฮมแล้วครับเนี่ยทั้งนั้น ยกย่อกับว่า ได้ดอกพี่น้อง ปลาบ่ค่อยแล่นเลยมื้อนี้แต่ว่าพาพี่มาน้องมาชมบรรยากาศ ยามแลงตามคลองตามหนองธรรมชาติพี่น้อง บอกกับยกย่อหาอยู่หากินครับพี่น้อง เพิ่งเลิกงานมา <laughs> ก็เลย แวะมาเบิ่งไม้เบิ่งนั่น
พอทุกตัวที่ดู
ไม้ก็หักไปแล้วล่ะ ฮะ
พอทุกตัว
บ่ได้ปลาน้อยเอาให้ พี่โก้ไปให้แมวล่ะ เอาไม้พี่โก้มาใส่ลำหนึ่ง เปิดหน้าเปิดหลังอยู่ ตัวแรก โอ้ตะวัน ตัวแรกพี่น้อง ตัวแรกแห้งมัน
ต้อง12มันต้องเอา10 ศอกใส่ก่อนโค้งเนาะ
เฮ้ยลั่นแล้ว อันนี้พอแล้วไอ้รัดข้างหลาย อันนี้แตก
หนึ่ง สอง สามไมโครใหญ่ใช่ไหม
โกนใหญ่เหรอ
สี่
5
ห้า
6 7 8 9โอ้ใส่10 ศอก
10 ศอกไง 10 ก้อน10 ศอกเนาะ 10 ศอกเนาะบ่ได้12 ศอก
9 ครึ่ง
เอาเครื่อง คุ้มไตมันจะตาย
แน่นเปี้ย
เนี่ยเก่งชิ่งดิ่งเลยแหละ อันอยู่บ้านดัดไว้ก่อนเนาะ
เผาแล้วดัดพร้อมหมดแล้วมันใครนะ
เอาหินมาดัดไว้เลยเสียกดึงดัดไว้ก็ยังเบียดอยู่ไง
มันต้องคุ้มกันคุ้มให้มันได้กัน คุ้มเพราะมันได้แล้วมันก็บ่ยาก
เสียงสิ่งที่มันเป็นที่มืออื่นเป็นที่เพราะ คือได้
โอ้ย
เพราะปล่อยน้ำมืออื่น
เมื่อยเลย ต้องรอเขาเจ้าปล่อยน้ำขึ้นนี่นะ ดึกๆ พี่น้อง เอาละครับ บรรยากาศ มื้อนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้กันเด้อพี่น้อง <laughs> ยกย่อก็บ่พอสิได้แล้วครับเนี่ย มาชมบรรยากาศ ยามมื้อแลง ชมบรรยากาศยามแลงยกย่อครับหาอยู่หากิน คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ